จะมาเล่นเกมเกม Minecraft แบบ Hunger Game นะครับ
เดี๋ยวหมดชิ้นนี้เนี่ย ครูจะขอพักหายใจสักครู่ ไปหาปริศนา crazy บ้าๆแบบนี้มาอีก อ้าว ruler เนี่ยเป็นชิ้นปิดรอบ เป็นชิ้นปิดรอบครับ
ครับใกล้จบแล้วครับ
อ่า for this round end of this round
พอครูพูดจบปุ๊บผมจะเข้าใหม่ทันทีครับ
uh, because I
อันสุดท้ายหรือเปล่า ครับ
I need time to get more
โอเคครับ
อัน
word
เดี๋ยวคุณ
สุดท้ายแล้วเปล่า
ใช่ครับ เดี๋ยวคุณน้ำของเขาก็จะเข้ามาด้วยคุณบิวด้วยครับ
<laughs> โอเค คำสุดท้ายของรอบนี้ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาอีกครับ
รอเงียบผมจะเงียบก่อนนะครับ
ตอนที่นักเรียนหลับแล้วแล้วจะมีคนตอบน้อยๆอ่าคำนี้ก็คือง่ายแสนง่าย
คุณเข้าเลย เข้าเข้าแมปเลยครับ แต่เราแต่อย่าเพิ่งเก็บของ รอคุณเบลก่อน
Bond Lotus Dance
คุณน้ำของอย่าเพิ่งเก็บของนะครับรอคุณเบลก่อน
Mountain โอ้โห ซับซ้อนมาก
อะไรนะ บอลเด้ง
ยังไม่ใช่ อีกทีนะ
บอลเต้นอยู่
ยังไม่ใช่ ไม่ใช่บอลลูกบอลนะบอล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 ลงท้ายด้วย D
ของดีเห็นแล้ว
บอลโอเคนะบอล
โอเค
บอล
ค่ะ
Lotus
เขาเตรียมบท
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณเบลเข้า
คุณเบลเข้าดิ
Dance Dance and เอาเป็น hill แล้วกัน
มายืนที่ไดมอนด์
hill
ตัวคุณมายืนที่ไดมอนด์
hill or mountain
โอเค น้ำของคุณน้ำหอมมายืนที่ไดมอนด์เลย
อ่า mountain ก็ได้ ยังไม่ใช่ bond
ยืนในหลุมอ่ะ
lotus อะไรนะครับ
คุณเบลไปยืนในหลุมเลยนะ
ดอกบัวเต้นอยู่บนภูเขาไม่ใช่ครับ
ในหลุมตรงเนี้ย
แปลแบบตรงๆเลยลูก
เนี่ยคุณเบลไปยืนในหลุมตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคุณเบล
bond dance เอ่อ lotus
เนี่ยตรงเนี้ยข้างๆผม
dance
เนี่ยเหรอเออในหลุมนั้นแล้วก็หันไปนู้น
mountain
หนึ่งสองสามไป
สอง
แน่นอน แน่นอนมีคำว่าบัว Bond Lotus
โอ้ยแมงมุมปิดหมอนก่อนชุบ
Dance
แป๊บนึง
ยังไม่ใช่
ปิดให้
Dance แล้วก็ Mountain
โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
เอ๊ะข้อนี้ดูยากจังเลยนะ เอ้าใครได้ ใครได้ ใครได้แถมลูกอมรสเปรี้ยวด้วยเอาจะได้ตื่นตื่นนะ มีไม้บรรทัดแล้วก็นี่อ๋อ super lemon ด้วย อะไรนะครับ บัวหิมะยังไม่ใช่ บอลเอ่อหรือจะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ไม่ใช่ของ
เอ่อ เล็ก เล็ก
เอ้าหมดแล้ว
ไม่ใช่คือบอกให้เห็นภาพไง
ครับ หมดหมดแล้วใช่ไหมครับคุณเบล
บอลเอ่อหรือขนาดใหญ่ก็เล็ก Lotus Dance
นี่ดูของเราดูอุ้ย
Mountain ดอกบัวเต้นอยู่บนทะเลสาบที่ภูเขาซับซ้อนไปหน่อยลูก
น้ำของดูของเราน้ำของน้ำของดู
ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากลูกเรียงมาเลยลูก
ดูดูของเรา มันมีเยอะกว่าอีกแค่ของอ่ะ
Pond or lake แต่ไม่ใช่ fountain ไม่ใช่น้ำพุ
Thank you ไปเลย ฆ่ากันแล้วเหรอ แล้วกัดถุงเท้าอ่ะเอ้ยอย่า
เออ
หนองบัวเต้นอยู่บนภูเขายังไม่ใช่เริ่มมาแล้วหนองบัวลำพู
เพิ่งดิ ฆ่ากันแล้วครับคุณเบล
เย้ Dance เต้นหรือรำลูก
ใครโทรมาอีกแล้ววะ
ภูภูเขา mountain
ตัวอะไรหลุดอ่ะ คุณน้ำสอง
หนองบัวลำพู ข้อนี้
ถ้ารู้ว่าครั้งนี้ผมเป็นผู้ชนะนะคะ คุณน้ำสอง
โอเค
เย้ผมชนะเร็ว
I
ยังไม่ ตายอ้าว
I need a break about five minutes ครูขอเวลาสักห้า
อะไร น้ำของแล้วอ่ะ
นาที แล้วเดี๋ยวจะกลับมารอบสอง
มาครับ
รอตอนทุกคนหลับแล้วครูจะได้แจกเยอะๆนะครับ
วันนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน Thank you, teacher.